พี่น้องจ๋าพบกับ Wimol Chaya ซุปตาร์มโนคือเก่าพี่น้องจ๋าข่อยสิพาเจ้ามาเดินแบบ <laughs> พี่น้องข่อยว่าไปตัวดิบยังบ่ทันเดินแบบหรอกเขาบ่ทันจ้างพี่น้องข่อยสิพาเจ้ามาเก็บผักเก็บหญ้า เก็บกระเทียมโทนก่อนพี่น้องจ๋าอันสิไปคั่นส้มกินพี่น้องเอ้ยซุปตาบ่ทันมีเงินพี่น้อง กันเลยสิมาเก็บ กระเทียมโทนไปคั่นส้มไว้ถ้ากินกับส้มมักหุ่งกับแจวสำนั่นล่ะพี่น้องเอาเอาพี่น้องอย่าเว้าหยังไรมันหลายพี่น้อง เก็บแต่กระทงอันกระเทียมโทนอยู่นี่แหละพี่น้องอืมป้าพี่น้องอันนี้ก็ได้กำหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง ไปเก็บกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋ากระเทียมโทน มันงามข่อยละอ่อนอ่อนซ้อนพี่น้อง อืมข่อยอ่อนซ้อนมันตัวพี่น้องกระเทียมโทนก็เห็นมันงามข่อยก็สิลาวเอาลาวเอาโลดล่ะ <laughs> คักกระดาษจังซี่ล่ะพี่น้องคันคนบ้านเฮานี่ไปอยู่ไสนี่ของเขานี่ดับแนวหมดเจ้าว่าบ่พี่น้องอือจังซั่นตัวพี่น้องนั่นก็นั่งก็อาซาผุนคนก็มาแล้วเอาเอาสำนี่พี่น้องไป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 หาเบิ่ง กระเทียมโทนน้องกันเลยพี่น้องจ๋าน้องจ๋าอยู่นี่มันคือจังหม่องข่อยอยู่มันมีแต่กระเทียมอันนี้แม่พี่น้อง มันมีแต่กระเทียมอันโทนแม่พี่น้อง อันรออันทางมาสิบ่เหี่ยวใส่เด้ <laughs> เหี่ยวใส่ก็กินคือเก่าพี่น้องเอ้ยของมันมักเนาะของเหม็นแม่พี่น้องเจ้าว่าบ่อันเหม็นนี่ยามใดเนี่ยกินแซ่บยามนั้นพี่น้องจ๋าอืมจะมันงึดเนาะพี่น้องกระเทียมโทนพี่น้องจ๋านี่แม่ ข่อยสิเก็บมันไปคั่นส้มก่อนดอกพี่น้องนี่มันเป็นจังสีพี่น้อง อืมกระเทียมโทนก็เอาละทางนี้นะพี่น้องเนาะไปไปพี่น้องมาเก็บน้ำกันโลดพี่น้องจ๋าอืม อัน ของเหม็นนี่เฮ็ดจังได๋ก็แซ่บคือเก่าล่ะอืมบ่ติดอกเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้องจ้าฝากไว้ใน Wimol Chaya ซุปตาร์มโนคือ นี่พี่น้องยอดมันอ่อนอ่อนกระเทียมโทนข่อยพี่น้องจ้า บ่แม่นหญ้าได้แหละมันหักคือหญ้าข่อยก็สิลาวเอาจังซี่ล่ะพี่น้องเอาไปคั่นส้มมันก็อ่อนอยู่ได้แหละพี่น้องจ้านี่ นี่มันน่ะเป็นดอกแน่ล่ะแต่ว่ามันก็ เออ มันงามอีหลีเด้นี่แม่ เบ้ยข่อยสิจงไว้อยู่บ่วะมันก็จงไว้มันก็สิเฒ่านะเจ้าว่าบ่พี่น้องนี่ อันเก็บเบิ่งดีๆไปคือหญ้าพุ่นเด้อ <laughs> ก็สร้างดอกกินเป็นไปโลดล่ะอื้อ เอาละบัดนี้คืองามคักแต่อ่อนโอยสวยพี่พี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ่อนมันงามหลายพ่อใหญ่เพิ่นก็ย่างไว้ก่อนเพิ่นมันงาม นะพี่น้องเนี่ยมันก็คือหญ้านะแต่ว่ามันมีดอกพี่น้องจ๋า ทั้งพี่เต็มอยู่ตอนนี้ นี่ฟังนี่ก็หลายแต่ว่าข่อยสิเก็บฟังนี่มันงาม หมาเพิ่นมันสิแล่นมาอันหบข่อยตัวนี่มามันสิแล่นมากัดข่อย พี่น้องเจ้าตาดีบ่พี่น้อง นี่ ข่อยบุกเอานี่ป่าหญ้าเลยมันหลายแฮงนี่ บุกเอาเลยนี่ มาเด้อพี่น้องจ๋ามาเก็บกระเทียมโทนจ้ะพี่น้องจ๋ามัน มันเยอะมากมันอยู่ในดงอันนี้พี่น้องมันอยู่ในป่าหญ้าแหม เก็บเอาไปคั่นส้มเอาไปผัดก็ได้เด้นี่มันแซ่บอยู่ดอก อืมข่อยเคยกินอยู่แหม คันเอาไว้เนี่ยมันแก่ อยู่ฟังพี่ก็หลายพี่น้องอยู่ฟังทั้งพี่พี่น้องจ๋าพี่ ฟังทั้งพี่ก็เต็มอยู่พุ่นนะเป็นดงเลยพี่น้อง หมากับคนเขาก็อันสิว่าเอ็นข่อยเฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิหมามันก็สิเล่นมากัดติแหละว่าข่อยก้มๆเงยๆพี่น้องเฮ้ย <laughs> ก็สร้างแหละหมาเออข่อยก็เก็บก็ของข่อยไปจังซี่ล่ะพี่น้องบาดพี่น้องอ่อนซ้อนมันหลายกระเทียมโทนพี่น้อง ดอกมันเอาไปผัดก็แซ่บอยู่เด้อกระเทียมโทนเนาะเจ้าเนาะจ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อโอ้ยหลายแฮงทั้งพี่แฮงหลายครับ พุ่นนะพี่น้องเบิ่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 งพี่น้อง เก็บบ่หมดดอกมื้อนี้ข่อยเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะว่าบ่พุ่นน่ะ บาดกระเทียมแม่พี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้อง เป็นดอกแหละเอาไปคั่นส้ม อืมพอแหละ สิไปเอาหม่องงามๆมัน เป็นดงเลยพี่น้องจ๋ามามาพี่น้อง เยอะแยะเลย งามไปหมดเลย ได้ซ้ำนี่ก็พอแล้วข่อยว่าเนาะ ป้าพี่น้องตามมาพี่น้อง พี่ก็หลายแห้งพี่ทั้งปลาทั้งหญ้าจักว่าหญ้าจักว่าหยังดอกหกอือคือ บาดพี่น้อง ไปเก็บต่อพี่น้องจ๋า